ม33เรารักกันลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.m33รารักกัน.com รับเงิน 4,000 บาท หมดเขต 7 มีนาคม 2564 สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากำลังใจทางช่องเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อนกำลังแรงใจช่องเราด้วยนะคะ ไปชมข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ ส่องความคืบหน้ามาตรการม33เรารักกัน หลังครม.มีมติอนุมัติม33เรารักกัน โครงการเยียวยา ผู้ประกันตน ประกันสังคมมาตรา 33 ที่อยู่ในระบบประกันสังคม ให้เปิดผู้ที่ประกันตนม33 ลงทะเบียนผ่าน www.m33รารักกัน.com ได้ตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพื่อรับเงินเยียวยา 4,000 บาท แบ่งจ่ายสัปดาห์ละ 1,000 บาท ความคืบหน้าล่าสุด ผู้ประกันตนมาตรา 33 ใช้สิทธิ์ลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์แล้วเกือบถึง 8 ล้านคน นายทศพล กิจวงศ์วิมาน เลขาธิการสำนักงานประกันตน เปิดเผยว่าโครงการม33เรารักกันตั้งแต่เปิดให้ลงทะเบียนเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นต้นมา มีผู้ลงทะเบียนแล้วเกือบ 8 ล้านราย ซึ่งอยู่ผู้ประกันตนอีกจำนวนหนึ่งที่ยังไม่ได้มาลงทะเบียน ทั้งนี้ขอความร่วมมือจากเจ้านายช่วยตรวจสอบลูกจ้างในสถานประกอบการของท่าน หากเข้าหลักเกณฑ์ที่กำหนดให้รีบลงทะเบียน เพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ของตนเอง สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 สามารถลงทะเบียนได้ถึงวันที่ 7 มีนาคม 2564 ผ่านเว็บไซต์ www.m33รารักกัน.com ตั้งแต่เวลา 6:00 น. ถึง 23:00 น. ซึ่งเหลือเวลาอีกเพียง 7 วันเท่านั้น และขอย้ำให้กดยืนยันตนเองในวันที่ 15-21 มีนาคม 2564 สำหรับผู้ประกันตนท่านใดที่ลงทะเบียนแล้วยังไม่ผ่านสามารถทบทวนสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ www.m33เรารักกัน .com ได้ในวันที่ 15-28 มีนาคม 2564 สำหรับผู้ลงทะเบียนแล้วหรือกดยืนยันตัวตนผ่านช่องทางแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อรอรับเงินเยียวยาโดยจะได้รับวงเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังครั้งละ 1,000 บาทจนครบ 4,000 บาทดังนี้ ครั้งที่ 1 เงินเข้าวันที่ 22 มีนาคม 2564 ครั้งที่ 2 เงินเข้าวันที่ 29 มีนาคม 2564 ครั้งที่ 3 เงินเข้าวันที่ 5 เมษายน 2560 ครั้งที่ 4 เงินเข้าวันที่ 12 เมษายน 2564 ดีใจกับพี่น้องชาวไทยด้วยนะคะ ขอบคุณ FC มากมายค่ะ ที่เป็นกำลังใจช่องเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเราค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ